บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม จิตนี้ เป็น ศูนย์กลาง แห่งกรรม คือการงานที่กระทำทุกอย่าง และแห่งสุขและทุกข์ กับทั้ง เป็น ที่ตั้ง แห่ง ทั้ง ส่วนดี อันเรียกว่าบารมี ทั้งส่วนชั่ว อันเรียกว่าอาสวะ เป็นสิ่งที่ มีค่าอย่างยิ่ง ในบุคคลทุกๆคน เป็นที่เก็บ แห่ง สิ่งที่ประสบพบผ่าน มาในอดีตทั้งหมด เพราะฉะนั้น จิตภาวนา การอบรมจิต จึงเป็นสิ่ง จำเป็น และเป็นสิ่งสำคัญ จะทำให้ ปรากฏ คุณค่าของจิต ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะที่ทรงบำเพ็ญ เพื่อความตรัสรู้ ก็ได้ทรงทำจิตภาวนา อบรมจิตนี้ ให้เป็นสมาธิอันบริสุทธิ์ และ วิธีที่ทรงได้ สมาธิอันบริสุทธิ์นั้น ก็ไม่ใช่ทรงได้ จาก คณาจารย์ ที่ได้ทรงศึกษา โดยเฉพาะ คือไม่ใช่ทรงได้จาก ท่าน อาลารดาบท กาลามโคต ท่านอุทกดาบทรามบุตร แม้ว่า ขั้นของสมาธิ ที่ทรงศึกษาได้ ในสำนักของท่านอาจารย์ทั้งสอง นั่น จะ เป็นขั้น ฌานสมาบัติ ก็ตาม แต่ว่า ไม่ใช่ฌานสมาบัติ สำหรับที่จะ ให้ตรัสรู้ พระโพธิญาณ พระพุทธเจ้า แต่ว่าเป็นฌานสมาบัติ เพื่อที่จะ ไปเกิดในพรหมโลก ชั้นรูปประพรหมรูปประพรหม แต่ว่า ทรงได้ หลักการปฏิบัติสมาธิอันบริสุทธิ์ เพื่อพระโพธิญาณนั้น จากเด็กๆ นั่นเอง และ เด็ก ที่ ได้ สมาธิ อันเป็นแบบ ให้ทรงถือเอามาปฏิบัติ ต่อนั้น ก็ไม่ใช่เด็กอื่นไกล แต่ว่าเป็นเด็กคือพระองค์เอง เมื่อเป็นพระกุมาร ตามเสด็จพระราชบิดา ไปในพิธีแรกนาขวัญ ในขณะที่ พระบิดา ทรงประกอบพระราชพิธีแรกนาขวัญนั้น พระองค์เองซึ่งเป็นพระราชกุมารเด็ก ก็ได้ประทับนั่งณภายใต้ร่มหว้า จิตของพระองค์รวมเข้ามากำหนด ลมหายใจเข้าออก ก็ทรงได้ สมาธิที่บริสุทธิ์ อันนับว่าเป็นขั้นปฐมฌาน ที่ว่าเป็นสมาธิที่บริสุทธิ์นั้นก็เพราะว่า รวมเข้ามาโดยที่ ไม่ได้มุ่งหวังอะไร จิตรวมเข้ามา อย่างไม่มุ่งหวังอะไร จึงเป็นสมาธิที่บริสุทธิ์ และ การได้สมาธิที่บริสุทธิ์ของพระองค์เมื่อเป็นพระราชกุมารเด็กนั้น ก็ ไม่มีวิธีปฏิบัติ อย่างโน้นอย่างนี้อะไรมากมาย จิตรวมเข้ามากำหนดลมหายใจเข้าออกของพระองค์เอง เพราะว่า ทุกคนก็ต้องหายใจเข้าหายใจออกอยู่ตลอดเวลา จะไปข้างไหนก็ต้อง หายใจเข้าหายใจออก ไม่ว่าจะเดินยืนนั่งนอน เพราะฉะนั้น เมื่อนั่งสงบอยู่เฉยๆ ลมหายใจเข้าออกก็ปรากฏ เพราะว่าไม่ได้ไปนึกอะไรที่อื่น ก็จับลมหายใจเข้าออกที่ปรากฏนั้นกำหนด จิตกำหนดก็ได้สมาธิ และ จิตของเด็กนั้น ยังไม่มีนิวรณ์อะไร ยังไม่มีกามฉันพยาบาท ถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาอะไรมาก หรือเกือบจะไม่มี แล้วก็ไม่ได้มุ่งหวังอะไร ไม่ได้มุ่งจะไปเป็นเทวดาเป็นพรหม เป็นอะไรทั้งหมด ไม่มีตัณหา ในกามในภพ อะไรเข้ามาเจือปน จึงเป็นสมาธิที่บริสุทธิ์ ก็เป็นอันว่า เหมือนอย่างทรงเรียนสมาธิได้จากแบบของเด็ก ซึ่ง เป็นจิตที่บริสุทธิ์ ไม่มีนิวรณ์ ก็ทรง จับเอา แบบสมาธิที่บริสุทธิ์นี้มาทรงปฏิบัติต่อ โดยทำจิตให้สงบ กำหนด ลมหายใจเข้าออก ไม่มุ่งหวังอะไร มุ่งให้จิตสงบเข้ามา จิตจึงสงบจากกาม จากอกุศลธรรมทั้งหลาย ไม่มีนิวรณ์ ก็รวมเป็นสมาธิที่บริสุทธิ์ และก็ทรงน้อมจิตที่บริสุทธิ์นี้เพื่อรู้ ท่านก็แสดงว่า ทรงได้พยาน คือความหยั่งรู้ระลึกชาติได้ ย้อนหลังไป ชาติหนึ่งสองชาติสี่ชาติห้าชาติเป็นต้น ไปมากมาย อันเรียกว่า ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณคือความหยั่งรู้ ระลึก นิวาส ซึ่งในที่นี้ แปลกันว่าขันธ์เป็นที่อาศัยอยู่ในกาลก่อนได้ คำว่านิวาสนี้ มาใช้เป็นชื่อของบ้าน เช่นใช้ในภาษาไทย ว่าสว่างคนิวาส แต่ว่า สำหรับใน พระญาณนี้ มุ่งถึงขันธ์ รูปขันธ์นามขันธ์ คือขันธ์ห้านี้ ได้ชื่อว่าเป็นนิวาส คือเป็นที่อาศัยอยู่ หรือเป็นบ้าน ของสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ ก็คือผู้ที่ ยังมีความคล่องอยู่ ยังต้องแล่นไปอยู่ ตาม อำนาจของตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากของจิตใจ ชื่อว่าสัตว์ และก็เป็นโลกอย่างหนึ่งเรียกว่าสัตวโลก ก็หมาย สัตว์ คือผู้ที่ยังมีความคล่องอยู่ดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เทวดามารพรหม ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็น สัตว์นรก เป็นเปรตอสุรกาย เมื่อยังมี ความคล่องอยู่ หรือกิเลสเป็นเครื่องคล่องอยู่ ก็เรียกว่าเป็นสัตว์ทั้งนั้น คือสัตวโลก ตั้งอยู่ภายในจิตนี้เอง ก็มีนิวาสคือมีบ้านเป็นที่อาศัยอยู่ ในชาตินั้นๆ ก็คือขันธ์รูปขันธ์นามขันธ์นี่แหละ ก็ทรงระลึก ถึง พระองค์เอง ซึ่ง อาศัยอยู่ในนิวาสคือบ้าน อันได้แก่ขันธ์เป็นที่อาศัยอยู่ดังกล่าว ย้อนหลังไปได้ ตลอดจนถึงรายละเอียดต่างๆเช่นชื่อโคตร คือสกุล สุขทุกข์อะไรต่างๆในชาตินั้นๆ อัน ความระลึก ชาติหนหลังได้ดังนี้ เรียกว่าปุเพนิวาสานุสติญาณ ญาณที่เป็นอนุสติ คือระลึก ย้อนหลังได้ ถึงขันธ์เป็นที่อาศัยอยู่ในปางก่อน คราวนี้ ก็ต้องพิจารณาว่า จิตนี้เอง เก็บเรื่องที่ผ่านไป ซึ่งได้ประสบพบผ่านแล้ว ไว้ได้ทั้งหมด ไม่มีบกพร่อง และเมื่อ ได้สมาธิดี จนถึงฌานสมาบัติ ก็สามารถที่จะ ระลึก ลงไป ถึง จิต ที่บริสุทธิ์นั้น อัน ยังเก็บ เรื่องที่ผ่านไว้ได้ทั้งหมด เรื่องที่ผ่านไว้ได้ทั้งหมดจึงปรากฏขึ้นมา เป็นความรู้ ซึ่งเรียกว่าญาณ รู้ที่ระลึกย้อนหลังไปได้ อาการที่ระลึกย้อนหลังไปได้นี่แหละเรียกว่าเป็นตัวสติ คืออนุสติที่ใช้ในที่นี้ ก็เป็นความหมายเช่นเดียวกับสติ คือความระลึกได้ที่เป็นธรรมะที่เป็นกำลัง ของทุกๆคน ที่ท่านอธิบายว่า ระลึกถึง การงานที่ทำ คำที่พูดแล้วไว้แม้นานได้ เป็นสติในปัจจุบันชาตินี้ เมื่อใครมีสติดี ก็ระลึกได้ ถึงการงานที่ทำคำที่พูด ไว้เมื่อวานนี้ ได้ดี เมื่อวันซืนนี้ได้ดี เมื่อเดือนที่แล้วได้ดี เมื่อปีที่แล้วได้ดี ดังนี้เป็นต้น ย้อนหลังไปได้ แต่ว่า เรื่องที่ระลึกนั้น ก็ไม่ใช่ว่า จะเป็นเรื่องที่ สร้างขึ้นมาใหม่ แต่เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วที่ยังเก็บไว้ในจิต ส่วนที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้น เมื่อตั้งใจทำสมาธิให้ดี ได้สมาธิดีแล้ว ก็สามารถที่จะระลึกย้อนหลังไปได้ ตามสมควรแก่กำลังของสติ อันเกิดจาก สมาธิที่ดิ่งลง เป็นความรู้ขึ้นมา ทันที ซึ่งเป็นพระญาณข้อนี้ และต่อจากนั้น ก็ทรงได้พระญาณที่หยั่งรู้ ว่าสัตว์ทั้งหลาย ต้องเป็นไปตามกรรม ทำกรรมชั่ว ก็ต้อง ไปเกิดในชาติที่ชั่ว มีความทุกข์ต่างๆ ทำกรรมดีก็ให้ไปเกิดในชาติที่ดี มีความสุขต่างๆเป็นไปตามกรรม ก็เป็นอันว่า ทรงได้พระญาณคือความหยั่งรู้ สูงขึ้นไปอีก อันเรียกว่าจุตูปปาตญาณ ความ หยั่งรู้ ถึงจุติคือความเคลื่อนอุปบัติคือความเข้าถึง ในชาติภพนั้นๆของสัตว์ทั้งหลาย ของพระองค์เองด้วย และของผู้อื่นอีกด้วย เพราะฉะนั้น ก็เป็นอันว่า ได้ตรัสรู้เรื่องกรรม ตั้งแต่ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า อันนับว่าเป็นพระญาณที่สอง และต่อจากนั้น ก็ทรงจับ ได้ ถึงต้นเหตุ ก็คืออาสวะกิเลส กิเลสที่ดองจิตสันดาน ตรัสรู้เข้าไปถึงอาสวะกิเลสกิเลสที่ดองจิตสันดาน อันทำให้ ได้ทรงพบ อริยสัจทั้งสี่ คือทุกข์เหตุเกิดทุกข์ความดับทุกข์ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อาสวะ กิเลสที่ดองจิตสันดาน เหตุเกิดอาสวะความดับอาสวะ ทางปฏิบัติให้ถึงความดับอาสวะ ซึ่งพระญาณที่สามนี้ เรียกว่าอาสวัคขยญาณ ความรู้เป็นเหตุสิ้นอาสวะ และเมื่อทรงพบต้นเหตุดังนี้แล้ว วิชาความรู้แจ่มแจ้งตามเป็นจริง ก็บังเกิดขึ้น อวิชชาคือความไม่รู้ก็ดับไปหมด อาสวะทั้งหลายก็ดับไปหมด เพราะฉะนั้น จึงทรงพบความดับทุกข์ เมื่อทรงได้พระญาณที่สามนี้ จึงได้ทรงเป็นพุทโธ คือเป็นผู้ตรัสรู้แล้ว สัตตภาวะภาวะเป็นสัตว์ คือผูกข้อง ก็สิ้นไปหมดไป ปรากฏเป็นพุทธภาวะ ความเป็นพระพุทธเจ้า คือเป็นผู้ตรัสรู้ผู้รู้ ผู้พ้น พระพุทธเจ้า พระพุทธพระผู้ตรัสรู้นั้นกล่าวสั้น ก็คือรู้พ้น ไม่ใช่รู้ติด รู้ยึด รู้สิ่งใดยึดสิ่งนั้นติดสิ่งนั้น นั่นคือสัตตะ ผูกข้อง แต่ว่ารู้สิ่งใด พ้นสิ่งนั้น วางสิ่งนั้น ก็เป็นพุทธะคือเป็นผู้รู้ เป็นพระพุทธะคือเป็นพระผู้ตรัสรู้ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ ก็เนื่องมาจากจิตนี้เอง ทำจิตภาวนา ฝึกจิต ให้เป็นศีล ฝึกจิตให้เป็นสมาธิ และฝึกจิตให้เป็นปัญญาขึ้นมา เมื่อเป็นดังนี้ ศีลก็ตั้งขึ้นที่จิต และเป็นจิต จิตก็เป็นศีล สมาธิก็ตั้งขึ้นที่จิต เป็นจิตจิตก็เป็นสมาธิปัญญาก็ตั้งขึ้นที่จิตจิตก็เป็น ปัญญา เป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา เพราะฉะนั้น จิตที่เป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญานี้ จึงเป็นวิมุตติจิตจิตที่พ้นแล้ว ทั้งหมดนี้ก็ต้องเกิดจากความที่เริ่มปฏิบัติมาโดยลำดับ อันเป็นจิตภาวนาตั้งแต่ในเบื้องต้น ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป